สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ อี พี ที่ สิบสี่จุดสอง ต่อจาก อี พี ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง ในเรื่องของการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเป็นเนื้อหาในระดับชั้นม สาม นะครับวันนี้จะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ กิจกรรมก่อนเรียนนะครับคำถามเลขที่หายไปคือเลขอะไรหากใครตอบได้แล้วนะครับว่าเลขที่หายไปในช่องสามเหลี่ยมนั้นคือเลขอะไรนำคำตอบของนักเรียนนะครับไปตอบใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จุดประสงค์ก่อนเรียน หนึ่ง แก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวได้และ สอง หาคำตอบและเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวได้ ความรู้เกี่ยวกับการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว หากในโจทย์ของนักเรียนนะครับมีเครื่องหมายบวกลบคูณและหารอยู่ในอสมการให้นักเรียนเลือกที่จะกำจัดเครื่องหมายบวกลบก่อนเครื่องหมายคูณหารนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงแก้อสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สาม น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนวิธีทำจาก สอง เอ็กซ์ บวก สาม น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด จากโจทย์ในข้อนี้นะครับอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ข้างต้นหากนักเรียนเจอเครื่องหมายบวกลบคูณและหารนะครับให้นักเรียนเลือกที่จะกำจัดเครื่องหมายบวกลบก่อน ในข้อนี้เราจะเลือกกำจัดบวกสามก่อนโดยการนำลบสามไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะครับ คุณครูนำลบสามนะครับไปบวกทั้งสองข้างของอสมการ หลังจากนั้นนะครับจะสังเกตได้ว่าทางฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ และฝั่งขวา ยี่สิบเอ็ด บวกลบสาม จะเท่ากับ สิบแปด หลังจากนี้นะครับเราจะเลือกกำจัด สอง สอง มันคูณอยู่เราจะนำนะครับเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณทั้งสองข้างของอสมการเพื่อกำจัดสองนะครับ จะเห็นได้ว่าครูนำเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณทั้งสองข้างของอสมการหลังจากนั้นทำการตัดทอนนะครับสองตัดสองเหลือแค่ x สอง หนึ่ง สอง สอง เก้า สิบแปด แปลว่าฝั่งขวาเหลือแค่เก้า คำตอบของอสมการในข้อนี้จะเท่ากับ x น้อยกว่าเก้านะครับเรานำคำตอบของเราไปเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนนะครับ x น้อยกว่าเก้านะครับแปลว่าเป็นจุดโปร่งที่เก้านะครับ น้อยกว่าเราจะหันเส้นจำนวนไปทาง ซ้ายนะครับ อันนี้คือนะครับ กราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนของ x น้อยกว่าเก้า ตัวอย่างที่สองจงแก้อสมการลบสี่บวก ห้าเอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับสิบหก พร้อมทั้งเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนวิธีทำ จากโจทย์นะครับ ลบสี่บวก ห้าเอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับสิบหก ในข้อนี้เราจะเลือกกำจัดลบสี่กันก่อนนะครับโดยการนำสี่ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการจะได้ว่า คุณครูนำสี่ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะครับ ดังนั้นนะครับทางฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ ห้าเอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ขั้นตอนต่อไปเราจะเลือกกำจัด ห้า นะครับโดยการนำเศษหนึ่งส่วนห้าไปคูณทั้งสองข้างของอสมการ ข้อนี้นะครับทำการตัดทอนนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับ x ของเราจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสี่นะครับ เรานำคำตอบ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่ไปเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนจะได้ว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับจะเป็นจุดทึบนะครับ ทึบที่สี่นะครับ เนื่องจากเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับ เส้นจำนวนของเราจะไปทิศทางด้านขวานะครับ อันนี้คือคำตอบของอสมการ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่ ตัวอย่างที่สาม จงแก้อสมการ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ ไม่เท่ากับลบสิบเจ็ด พร้อมทั้งเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนวิธีทำจากโจทย์นะครับ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ ไม่เท่ากับลบสิบเจ็ด ในข้อนี้เราจะเลือกกำจัด สี่ ก่อนนะครับ โดยการนำลบสี่ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการครูนำลบสี่นะครับ ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการ เมื่อลบสี่ไปเจอกับสี่นะครับ จะเหลือแค่ สาม เอ็กซ์ ไม่เท่ากับลบสิบเจ็ดบวกลบสี่มีค่าเท่ากับลบยี่สิบเอ็ด ต่อไปเราจะเลือกกำจัดสามโดยการนำเศษหนึ่งส่วนสามไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนะครับ ครูนำเศษหนึ่งส่วนสามไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม ฝั่งซ้ายเหลือแค่ x ไม่เท่ากับ สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ติดลบนะครับ x ไม่เท่ากับลบเจ็ด คำตอบในข้อนี้ก็คือ x ไม่เท่ากับลบเจ็ด เรานำคำตอบไปเขียนกราฟแสดงคำตอบนะครับ คำตอบ x ไม่เท่ากับลบเจ็ด เราจะใช้จุดโปร่งนะครับ จุดโปร่งที่เจ็ดนะครับ เครื่องหมายไม่เท่ากับเราจะเขียนเส้นจำนวนไปทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งขวาและก็ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้คือกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวน x ไม่เท่ากับลบเจ็ด นักเรียนสามารถเช็คความรู้ความเข้าใจโดยการทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม เรื่องการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวของคุณครูนะครับ หากมีข้อสงสัยมีข้อซักถาม สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ